สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกับรายการสาวนีพาม่วนสวนมาเบิงรถอีกแล้วนะคะพี่น้องคะแล้วก็กลับมาพ้อกับนิจาก RegentHome Car นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะนี่ขอนำเสนอสุดพิเศษเลยค่ะพี่น้องคะเป็นรถยอดนิยมและก็ลดราคาถูกมากๆนะคะพี่น้องคะนั่นก็คือ NISSAN SYLPHY นะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเป็นรุ่น top option นะคะพี่น้องคะเพราะว่าเป็น NISSAN SYLPHY เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ เป็นรุ่น SV ปี สองพันสิบแปด นะคะพี่น้องคะคันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยค่ะพี่น้องคะค่ะพี่น้องคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสี Storm White นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน หก สีของตัว NISSAN SYLPHY นะคะพี่น้องคะป้ายแดงราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะพี่น้องคะแต่ว่า RegentHome Car นะคะขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้แล้วก็สามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่น้องคะค่ะพี่น้องคะเขามาเริ่มกันที่ตรงด้านหน้ากันก่อนนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะเพิ่นจะมาพร้อมไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะพี่น้องคะซึ่งจะเห็นได้ว่าด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมีตัดหมอกนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปแล้ว เพราะว่าอ่าตัวรองท็อปจะบ่มีตัวไฟคู่หน้าตัดหมอกนะคะพี่น้องคะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดิมเหมือนตัว V นะคะพี่น้องคะปีใหม่มากๆคือปี สองพันสิบแปด เท่านั้นเองค่ะพี่น้อง ถัดมาเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งด้านอ่าล้อนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นยางใหม่นะคะพี่น้องโอ้โหเป็นยางรุ่นดันล็อบนะคะพี่น้องคะ อ่าเดี๋ยวนี้อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นยางใหม่นะคะยางปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่น้องคะโอ้โหยางแค่ใช้งานไปได้แค่ปีเดียวเองค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะแม็กจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก นิ้วนะคะพี่น้องคะซึ่งเป็นยางใหม่เป็นรุ่นดันล็อบทั้งซีเซนนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่น้องคะใช้งานมาหน่อยมากๆเลยค่ะพี่น้องคะถัดมานะคะพี่น้องก็จะเห็นว่าด้านข้างนะคะกับตัวหูช่างหรือว่ากระจกมองข้างนะคะ จะเป็นตัวกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้านะคะพร้อมไฟเลี้ยวนะคะพี่น้องคะไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะนี่ จะเห็นได้ว่าทันสมัยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ตัวบอดี้ด้านนอกนะคะก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีอ่าชื่อทางการที่เอิ้นในศูนย์ของป้ายแดงนะคะ จะเอิ้นว่าสี Storm White นะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะจะเป็นหนึ่งในหกสีของรุ่น SV ที่ผลิตออกมาจากศูนย์ nissan นะคะพี่น้องคะ ค่ะตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมได้เห็นก็จะเห็นได้ว่าก็จะเป็นคิ้วกระจกแบบโครเมียมนะคะพี่น้องคะตกแต่งให้ยาวมาถึงนี่เลยนะคะ ขอย้ำนะคะ รถคันนี้นะคะเขามีการติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันนะคะพี่น้องคะโอ้โหถือว่า รุ่นท็อปแล้วก็ออปชั่นจะเต็มสภาพดีนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะก็จะเห็นได้ว่าตัวตรงข้างนะคะ มือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ พี่น้องคะบ่มีแบบรอยขีดข่วนนะคะให้เบิ่งได้เลยนะคะ พี่น้องคะสีกับบ่มีแบบ แบบบ่มีการอาบน้ำมาค่ะพี่น้องคะซึ่งเป็นสีเดิมสีแท้นะคะ สีบ่บางหรือเกินไปหรือว่าบ่หนาจนเกินไปนะคะ นี่ถัดมาเลยค่ะพี่น้องคะตัวบอดี้ด้านนอกด้านหลังนะคะ พี่น้องคะก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้จะมาพร้อมสปอยเลอร์แล้วนะคะพี่น้องคะสปอยเลอร์นี่ตัวนี้ก็จะมาจากศูนย์นะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาสภาพดีมากๆค่ะพี่น้องคะก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้ก็จะมาพร้อม Sylphy นะคะ เป็นรุ่น SV นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ พี่น้องคะ นี่ สวยมากๆค่ะ ตัวนี้สีขาวซึ่งเป็นสีที่นิยมนะคะ พี่น้องคะของคนที่หารถรุ่นนี้ราคานี่ไปใช้งานนะคะ พี่น้องคะขอย้ำนะคะว่าคันนี้ขายแค่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ พี่น้องคะโปรโมชั่นดีๆยังรอพี่น้องอีกมากมายค่ะ พี่น้องคะมาเบิ่งโดยรอบ คันของคันนี้นะคะ พี่น้องคะนี่จะเห็นได้ว่าสภาพดีมากๆ ยางใหม่แม็กใหม่นะคะแม็กนี่ก็คือแม็กเงาแม็กว้าวนะคะพี่น้องคะซึ่งเป็นล้ออัลลอยที่แบบสภาพดีมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ RegentHome Car รับประกันให้นะคะ ซื้อรถกับ RegentHome Car นะคะบ่มีผิดหวังนะคะพี่น้องคะโอเคบ่เป็นการเสียเวลานะคะนี่จะพาพี่น้องไปเบิ่งด้านในห้องโดยสารนะคะพี่น้องคะว่าสิออปชั่นจะเต็มแบบสมเป็นรุ่นท็อปซ้ำใดนะคะพี่น้องคะไปเบิ่งกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องเขากลับมาอยู่ตรงด้านในห้องโดยสารของ NISSAN SYLPHY คันนี้กันแล้วนะคะคันนี้นะคะจะมาพร้อมระบบ Push Start นะคะพี่น้องคะเพียงแค่เหยียบเบรกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะพี่น้องคะ อย่างที่นี่เคยบอกไปในต้นคลิปนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะ ไมล์แท้นะคะ มีประวัติศูนย์และก็สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ว่าเขาบ่มีการกลับไมล์หรือก่อไมล์หรือถอยไมล์ให้พี่น้องนะคะคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะย้ำว่า หกหมื่น โลนะคะพี่น้องคะซึ่งเป็นรถที่ใช้งานมาหน่อยมากๆเลยค่ะ พี่น้องคะถัดมาค่ะพี่น้องพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ หรือว่าพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับระดับได้ถึงสี่ทิศทางค่ะพี่น้องคะตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมนะคะสวิตช์ตรงนี้นะคะพี่น้องคะก็เอิ้นว่าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะพี่น้องคะซึ่งตัวนี้กับคอนโซลกลางก็จะเป็นตัวสีดำนะคะถือว่าออปชันจะเต็มมากๆเลยค่ะพี่น้องคะโอ้โห คันถัดมานะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะ ตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์แบบออโต้ Tiptronic นะคะ หัวเกียร์จะเป็นแบบยูริเทนนะคะพี่น้องคะนี่ Tiptronic แปลว่าอย่างนะคะ แปลว่ามี manual แล้วก็มีออโต้ในเกียร์เดียวนะคะ ซึ่งตอบโจทย์มากๆเลยค่ะพี่น้องคะถัดมาค่ะก็จะเห็นได้หน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอเดิมแท้ของจากศูนย์ nissan นะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะพี่น้องคะสามารถรองรับบลูทูธได้นะคะ รุ่นท็อปนะคะ สามารถรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะพี่น้องคะรับสายโทรออกโทรเข้านะคะ นี่รองรับได้แอปหลายอย่างนะคะพี่น้องคะมีเนพร้อมนะคะพี่น้องคะ นี่ pop-up เด็กเอิ้นว่าใส่ ดี วี ดี ได้นะคะพี่น้องคะ ระบบนำทาง Navigator ได้พร้อมนะคะ สามารถรองรับ ซี ดี หรือ ดี วี ดี iPod ยู เอส บี นะคะ ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า เอ็ม เอช แอล นะคะ หรือบลูทูธค่ะพี่น้องคะสามารถรองรับแอปได้อีกหลายอย่างนะคะ รับสายโทรออกโทรเข้านะคะพี่น้องคะสามารถรองรับ เอ วี ได้พร้อม ทันสมัยบ่คะออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยค่ะพี่น้องคะแอร์นะคะเขาเอิ้นว่าเป็นแอร์แบบ ระบบสัมผัสนะคะ หรือว่าแอร์ดิจิตอลนะคะพี่น้องคะค่ะพี่น้องคะตัว NISSAN SYLPHY คันนี้นะคะ จะมาพร้อมเบาะหนังนะคะ ซึ่งเป็นเบาะหนังแท้นะคะ สภาพดีนะคะบ่มียุบบ่มีย้วยบ่มีขาดบ่มีพังบ่มีเสียหายบ่มีชำรุดนะคะ ซึ่งเป็นเบาะสภาพดีมากๆนะคะ แสดงว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาสภาพมาได้อย่างดีค่ะพี่น้องคะโอเคค่ะ นี่คือออปชันภายในของของโดยสารของ NISSAN SYLPHY ด้านหน้าคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวนี่จะพาไปเบิ่งเบาะด้านหลังนะคะพี่น้องคะซึ่งสิมีนั่งได้สบายบอนั่งได้แบบหลายคนบอรองรับได้หลายคนบอหรือว่ากว้างขวางบอนะคะ มีอย่างในด้านหลังนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะเขาก็มาอยู่ตรงด้านหลังของ NISSAN SYLPHY คันนี้กันแล้วนะคะพี่น้องคะออปชันเด่นๆของ Nissan อ่าหลายๆรุ่นนะคะ ก็จะมาเป็นตัวแอร์หลังนะคะพี่น้องคะซื้อรถในราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทออปชั่นจะเต็มนะคะพี่น้องคะไม่หน่อยราคาถูกสภาพดีนะคะ ต้องที่ RegentHome Car เท่านั้นนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะด้านหลังก็จะมีแอร์หลังนะคะพี่น้องคะ เบาะนะคะด้านหลังก็จะเป็นตัวเบาะหนังเช่นกันนะคะพี่น้องคะซึ่งจะเห็นได้ว่าเบาะเป็นสีดำนะคะ ภายในเป็นห้องโดยสารเป็นสีเบจซึ่งมันตัดกันได้อย่างลงโตเลยค่ะพี่น้องคะนี่ตัวนี้จะมาเหมือนเทียนานะคะนี่ จะมีตัวที่พักแขนด้านหลังแล้วก็ที่วางแก้วด้านหลังนะคะพี่น้องคะมีตัวเข็มขัดนิรภัยทุกอย่างครบนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะพี่น้องคะเป็นตัว safety ความปลอดภัยของ NISSAN SYLPHY คันนี้เพิ่มมาอีกจุดหนึ่งนะคะพี่น้องคะบ่เป็นการเสียเวลานะคะ นี่สิพาไปเบิ้งท้ายของโดยสารของ NISSAN SYLPHY คันนี้กันนะคะ ติดตามกันเลยค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะเขาก็มาอยู่ตรงด้านหลังท้ายของโดยสารของ NISSAN SYLPHY คันนี้กันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้เห็นว่าท่าท้ายด้านหลังนะคะ โอโถกว้างขวางนะคะพี่น้องคะสภาพดีบ่มีเสียหายหรือว่าบ่มีสกปรกนะคะ แผ่นรองหรือว่าฐานรองก็ใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้นะคะ NISSAN SYLPHY เขามีการเตรียมอุปกรณ์ให้พี่น้องแล้วนะคะ จะมาพร้อมอย่างอะไรนะคะ อย่างอะไรไหมนะคะ พี่น้องคะอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงครบนะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะสามารถรองรับ อี ยี่สิบ ได้นะคะ แล้วก็สามารถรองรับตั้งแต่ อี ยี่สิบ ถึง อี แปดสิบห้า นะคะพี่น้องคะซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวกะสิแบบเบื่อในการแบบเว้าหลายนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวนี้สิพาไปเบิ่งของเครื่องด้านหน้ากันนะคะพี่น้องคะไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องเขาก็มาอยู่ตรงด้านหน้าของเครื่องยนต์ของ NISSAN SYLPHY คันนี้กันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าสภาพนอกนี่คือดีมากๆเลยค่ะ สภาพคันนี้ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่า RegentHome Car เขาบำรุงรักษาสภาพ เช็คทุกอย่างให้พี่น้องมั่นใจได้แล้วพี่น้องก็จะเห็นได้ว่าอ่าตรงชนวนกันความร้อนนะคะกับสภาพดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขาดบ่ได้นั่นก็คือสติกเกอร์มาตรฐานมอกจากโรงงานนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะเห็นซูมชัดๆเลยค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะบ่มีการถอดนะคะพี่น้องคะล้อนฝากระโปรงทุกอย่างกับบ่มีปูดบ่มีเบี้ยวนะคะบ่สามารถดัดต่อหรือว่าดัดแปลงได้นะคะ พี่น้องคะอืมเครื่องยนต์นะคะก็จะเห็นได้ว่าสะอาดมากๆค่ะพี่น้องคะตัวนี้นะคะ ตัวแบตเตอรี่เขามีการเปลี่ยนให้พี่น้องแล้วนะคะ พี่น้องคะอืมตอบโจทย์มากๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้โห หัวน็อตนะคะ เบื้องตรงนี้นะคะ พี่น้องคะให้ตากล้องเขามาเบิ่งซูมใกล้ๆนะคะ พี่น้องคะจะเห็นได้ว่าหัวน็อตบ่มีการแกะบ่มีการถอดนะคะ หัวน็อตบ่มีการเก่านะคะนี่พี่น้องคะหัวน็อตแท้หัวน็อตเดิมนะคะ เครื่องยนต์บ่มีการดัดแปลงนะคะ พี่น้องคะเป็นเครื่องยนต์เดิมแท้นะคะ จากของตัว NISSAN SYLPHY คันนี้กันเลยนะคะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งด้านหน้ากันอีกครั้งแล้วก็จะมารวบรวมข้อมูลให้พี่น้องฟังอีกทีหนึ่งนะคะ พี่น้องคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะพี่น้องเขากลับมาอยู่ตรงด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่สิมาขอย้ำข้อมูลให้พี่น้องฟังนะคะ พี่น้องคะคันนี้นะคะจะเป็นตัว NISSAN SYLPHY นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ เป็นรุ่น SV ปี สองพันสิบแปด นะคะพี่น้องคะคันนี้ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลนะคะ ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่า RegentHome Car ขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะพี่น้องคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ และพิเศษสุดๆนะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะ ภาษีนะคะยาวๆถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยค่ะ ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกห้า ปีหน้านะคะพี่น้องคะโอเค ผู้ใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะถิ่มช่องทางการติดต่อให้พี่น้องนะคะ พี่น้องคะและก่อนจากกันนะคะ นี่ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้นี่น้ำนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องคะขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ